สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ในช่วงเวลาที่เรากำลังก้าวสู่ความสำเร็จแบบถึงตัวถึงใจและถึงเป้าหมายกับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยนะครับซึ่งในขณะนี้นั้นนะครับเราก็ต่างมุ่งมั่นทำหน้าที่ทั้งผู้นำบุญชวนบวชแล้วก็ทำหน้าที่ไปเปิดใจแล้วก็ไปเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสมาเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสด้วยการบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อทดแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะได้ร่วมกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับสำหรับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยนั้นถ้านับเนื่องจากวันนี้ไปก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นก็จะเริ่มต้นการอบรมแล้วนะครับซึ่งการอบรมนั้นแบ่งเป็นสองรุ่นด้วยกันนั่นคือรุ่นสามเณรโตหรือรุ่นของสามเณรที่จบระดับมัธยมศึกษาปีที่สองถึงมัธยมศึกษาปีที่หกเข้าอบรมนะครับในวันที่เจ็ดมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับและอีกหนึ่งรุ่นนะครับคือรุ่นสามเณรเล็กคือจบชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมีกำหนดเข้าอบรมในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้แล้วนะครับดังนั้นในช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ก็จะเกาะติดกับเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับแล้ววันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับจากพระอาจารย์พระมหาธีรธรรมธรรมธีโรเปรียญธรรมเก้าประโยควัดพระธรรมกายในฐานะที่พระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระอาจารย์ศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมท่านจะได้เมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับว่าตอนนี้ศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมนั้นมีภารกิจในการส่งเสริมที่จะทำให้ถึงตัวถึงใจถึงเป้าหมายกับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยอย่างไรบ้างเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ขอเจริญพรนะ
สาธุครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการครับพระอาจารย์ครับที่วันเมื่อสักครู่ผมได้แนะนำคุณผู้ชมไปในเรื่องของศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมตรงนี้ภารกิจมีเป้าหมายอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ก็ขอเจริญพร ก็สำหรับศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมนั้นก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในวัดพระธรรมกายของเรามีหน้าที่ในการจัดกลุ่มจัดชมรมจัดปฏิบัติธรรมเพื่อรองรับ นโยบายของคุณครูไม่ใหญ่ ก็คือเราเอาข้อมูลทั้งหมดที่เป็นนโยบายเป็นโครงการของคุณครูไม่ใหญ่ แล้วก็เอามาให้สมาชิกได้รับทราบว่าเนี่ยงานของหลวงพ่อเราทั้งปีมีอย่างนี้นะต้นปีก็มีจัดธุดงค์ธรรมชัยภาคฤดูร้อนก็มีบวชพระบวชเณรเมษาก็วันคุ้มครองโลก
ครับ
ช่วงกลางปีก็คือบวชเข้าพรรษาแล้วก็กลางพรรษาก็จัดสังฆทาน สามหมื่น วัดฉลองประโยคเก้า
ครับ
ปลายปีก็มีวีสตาร์ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นเป้าหมายในการจัดส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มรวมคณะของผู้มีบุญญาธิการผู้มีบารมี
ครับ
มาทำงานเป็นทีม ตรงนี้ก็สมาชิกได้รับฟังแล้วก็เกิดแรงจูงใจ มีหัวใจที่จะทำหน้าที่พระโพธิสัตว์ในการสนองงานคุณครูไม่ใหญ่ขอเจริญพร
สาธุครับโอ้ดังนั้นแปลว่าเป็นเหมือนเวทีที่จะรวมเอาผู้มีบุญทั้งหลายได้มีโอกาสมาทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาไปสู่จุดหมายปลายทางอีกจุดหนึ่งก็คือมาร่วมกันฟื้นฟูศีลธรรมโลกกับโครงการต่างๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานมหามุนีแล้วก็คณะสงฆ์ได้จัดขึ้นใช่ไหมครับ
เจริญพรคือศูนย์ส่งเสริมศูนย์ธรรมเนี่ยอาตมามีภาพในใจอย่างนี้ก็คือว่าแผ่นดินเนี่ยพื้นดินเนี่ย ตั้งไว้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตึกรามบ้านช่องต้นไม้คนสัตว์สิ่งของเกิดขึ้นจากแผ่นดินฉันใด
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็เป็นที่กำเนิดของงานทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะงานบุญงานบารมีที่เราจะสนองงานคุณครูไม่ใหญ่โดยเราได้ถอดบทเรียนหรือว่ารหัสความสำเร็จมาจากคุณยายอาจารย์ซึ่งท่านมีบ้านธรรมประสิทธิ์จึงทำให้มีพุทธศาสนาขยายไปทั่วโลก
ครับ ครับ
แล้วก็ถอดบทเรียนรหัสจากพี่ๆน้องๆพระอาจารย์ที่ทำหน้าที่มาก่อนแล้วเนี่ยเอามาเป็น วิธีการเอามาเป็นโน้ตฮาวในการที่พัฒนาศูนย์ตรงนี้ก็ ทำให้คือมาสร้างบารมีด้วยกันเป็นทีมเป็นหมู่เป็นคณะมีความสุขมีความสว่างไสวจากศูนย์ปฏิบัติธรรมดังนั้นเราเลยเล็งไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมว่ายิ่งมีศูนย์ปฏิบัติธรรมมาก ยิ่งสนองงานคุณครูไม่ใหญ่ได้มากขอเจริญพร
ครับก็ถือว่าเป็นการสร้างเอ่อเรียกว่ารวมหมู่คณะแล้วก็รวมผู้มีบุญโดยเฉพาะลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็คุณยายอาจารย์ให้ได้มาสู่ร่มธรรมมาสร้างบารมีร่วมกันด้วยนะครับพระอาจารย์ครับที่ผ่านมาศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ดำเนินภารกิจอะไรบ้างแล้วก็เกิดผลตอบรับเป็นกระแสในการสร้างบุญบารมีและฟื้นฟูศีลธรรมอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรม เราได้ทำการเปิดศูนย์หรือเปิดโครงการเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันอุปสมบทของคุณครูแม่ใหญ่คือเอาฤกษ์เอาชัยเอามหามงคล
ครับ
จากนั้นเราก็จัดสัมมนาครั้งที่หนึ่งมาเมื่อไม่กี่วันเราจัดสัมมนาครั้งที่สอง
อ๋อ
ก็เพื่อที่จะ เชียร์ชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ปรากฏว่าจากการที่เราจัดสัมมนาครั้งที่หนึ่งเราสามารถที่จะเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมใหม่ในพื้นที่ได้ประมาณสิบห้าศูนย์
สาธุ
แล้วสิบห้าศูนย์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ได้คนใหม่มา คือได้สวดมนต์นั่งสมาธิหล่อหลอมด้วยกันตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย พอหล่อหลอมเป็นทีมเดียวกันแล้ว พอมีกิจกรรมเกิดขึ้นเช่นในช่วงนี้กิจกรรม ตามพระบวชตามเณรบวชก็ปรากฏว่าเช่นที่ศูนย์หนึ่งจัดปฏิบัติธรรมช่วงสายช่วงบ่ายเราก็ลงพื้นที่ชวนบวชก็ชวนบวชกันได้เยอะจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยคือชาวพุทธเนี่ยเป็นนักทำทานถือศีลนั่งสมาธิอยู่แล้วในประเพณีเป็นพุทธประเพณีทีนี้ทำยังไงชาวพุทธจึงจะออกมาทำงานด้วยกันเพื่อรับใช้งานพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ
ต้องมีจุด ที่รวมกันก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรม
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นชวนบวชไม่ว่าจะเป็นจัดรถไปธุดงค์ธรรมชัย ชวนบวชคนใหม่ก็ลงพื้นที่ได้จัดรถไปธุดงค์ธรรมชัยคนใหม่ก็ไปได้แล้วปรากฏว่าหล่อหลอมด้วยให้เขาเนี่ยคนใหม่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าเขามีหัวใจรักพระพุทธศาสนาแบบก้าวกระโดด
ครับ ครับ
มีความเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของจากที่เขาหนึ่งปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองสองชวนคนอื่นปฏิบัติธรรมสร้างบารมีฉะนั้นตรงนี้ก็เกิดเกิดความปลื้มอย่างนี้ขอเจริญพร
สาธุครับ พอได้ฟังแล้วพอเห็นภาพเลยนะครับว่าเกิดจากพลังความเป็นทีมแต่ก่อนจะมาเป็นทีมก็เกิดเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเดียวกันก็คือเอ่ออยากจะแสวงบุญสร้างบารมี
แสวงบุญสร้างบารมี
แล้วพอถึงเวลารวมทีมและทีมมีพลังเวลาทำหน้าที่ในการที่จะบอกต่อบอกข่าวสารกัลยาณมิตรก็จะมีพลังมากขึ้นนะครับตอนนี้กับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยพระอาจารย์ได้สัมผัสกับบรรยากาศของศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆหมู่คณะออกทำหน้าที่หรือว่าทำให้สิ่งที่พระอาจารย์ได้ส่งเสริมร่วมกับหมู่คณะที่ผ่านมาเห็นผลในปัจจุบันตรงนี้ต่อการทำภารกิจเกี่ยวเนื่องกับโครงการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างครับ
ขอเจริญพร สำหรับประเด็นนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบอนุโมทนา ประธานจังหวัด พระอาจารย์หัวหน้าศูนย์แล้วก็อนุโมทนากับผู้นำบุญอาสาทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกที่ชวน ชายแมนแมนออกบวช ก็เรียกได้ว่า สว่างไสวกันทั้งประเทศเลย
ครับ
ก็โดยการชวนคนบวชนั้น เอ่อเรียกได้ว่า เป็นกิจกรรมที่ประธานจังหวัด ที่พระอาจารย์แต่ละศูนย์ที่ผู้นำบุญเป็นกลุ่มๆเนี่ยมีอยู่ทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทั้งประเทศเนี่ยทำกันได้ดีอยู่แล้ว
ครับ
ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือกล่าวไปแล้วว่าเราถอดบทเรียนถอดรหัสจากรุ่นก่อนๆแล้วก็เอามารวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อจะแจกจ่ายสำหรับชมรมสมาคมกลุ่มที่จัดปฏิบัติธรรม วิธีการก็คือทำซ้ำๆ กับวิธีการเดิมๆที่ประสบความสำเร็จ เช่นต้องลงพื้นที่ชวนบวชเป็นทีมนะเพราะว่าการไปเป็นทีมเนี่ย เรามีพลังเรามีความสุขเรามีความอาถรรพ์ ถ้าไปเดียวๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเวลาเจอผู้คนเนาะจะเกิดความหวั่นไหว
หรือบางทีเจอ
เจอเจอแซวเจออะไรบ้างแต่ว่าถ้าเราไปกันห้าคนสิบคนเนี่ยมันมีคืออุปสรรคที่เกิดขึ้นเรามีเพื่อนช่วยปะทะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยได้รับการรับรองรับประกันแล้วว่าเฮ้ยคนมาทำความดีด้วยกันห้าคนสิบคนเนี่ยแสดงว่าอะไรได้รับการโหวตแล้วว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
คือประชาธิปไตยตัวจริง
ครับ
ที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาขณะเดียวกันก็วิธีการหนึ่งที่จะแนะนำคือนอกจากจัดรถติดไวนิล แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ในพื้นที่ถึงตัวถึงใจถึงเป้าแล้วในหมู่คณะก็มีผู้นำบุญท่านหนึ่งเสนอว่าเออเราน่าจะมีบอร์ดเคลื่อนที่เร็ว
อืม
เออก็คือมี carry board แล้วก็เราเอารูปกิจกรรมทั้งหมดตั้งแต่รายงานตัวตั้งแต่ปลงผมมอบผ้าไตรบวชเณรบวชพระเนี่ยแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ฝึกความดีสากลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีอะไรบ้างเราเอามาอยู่ในบอร์ดแผ่นเดียวกัน
ครับ
แล้วเราก็ลงพื้นที่ชวนบวชขณะเดียวกันเราก็ถือป้ายตัวนี้นี่แหละใช่
ถือไปด้วย ครับ
คือเรียกว่าเป็นบอร์ดเคลื่อนที่เร็วปรากฏว่าผลตอบรับดีมากเลย
อ๋อ เหรอครับ
คือเขาอยากจะบวชนะแต่คนส่วนมาก
ไม่เห็นภาพหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นภาพ
ครับ
คนส่วนมากจะเห็นว่าเออเวลาบวชต้องบวชเดี่ยวหรือว่าบวชตามประเพณีบวชหนีสงสารบวชอะไร
<chuckles>
อะไรตรงนี้แหละแต่ว่าเอ๊ะถ้าบวชเป็นโครงการเขานึกไม่ออก
ครับ
ฉะนั้นเรามี กุศโลบายตัวนี้บอร์ดเคลื่อนที่เร็วถือไปด้วยนะถือไปแล้วก็เเขาเห็นเขาก็นึกออกโอเคสมัครสมัครแล้วปรากฏว่าการชวนบวชสามเณรนี้ง่ายมาก สามเณรจบปสองขึ้นไปเนี่ยเป็นวัยที่สดใส กำลังแสวงหาความสนุกสนาน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรานำเสนอว่าโอ้บวชแล้วนะมีกิจกรรมบิณฑบาตมีกิจกรรมพัฒนาวัดร้างมีกิจกรรม ปล่อยปลาเหล่านี้เนี่ยเด็กจะสนุก
ครับ
รู้สึกว่าในสังคมเนี่ยมันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอินเทอร์เน็ตมีเกมซึ่ง เด็กส่วนหนึ่งก็คงจะล้าจากการเล่นเกมคงจะหน่ายจากอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้น
คือก็อยากจะหาสิ่งแวดล้อมหรือกิจกรรมดีๆที่ทำ
ประสบการณ์ใหม่ๆใช่ใช่
ครับ
ก็ก็แต่ละวันจากข้อมูลส่วนกลางเนี่ยเรียกว่าสมัครบวชกันเยอะมาก อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยมีสมัครมาวันเดียวนะ สองพันห้าร้อย คน
โอ
ฉะนั้นพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเออถ้าผู้นำบุญทั้งประเทศนะลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายลงพื้นที่ชวนบวชจะเดียวจะหมู่ก็ตามเนี่ยเราสามารถชวนบวชได้วันเดียวเป็นหมื่นคนได้สบายๆ
้ อืมครับ
สองสามทีมเนี่ยอย่างทีมของอาตมาเนี่ยก็ลงพื้นที่ชวนบวชวันหนึ่งสามารถได้สิบห้าคนยี่สิบคน อันนี้ก็กังวลว่าจะเกินหรือเปล่า
ครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ต้องบอกว่าการที่เราได้ส่งเสริมแล้วก็แลกเปลี่ยนวิธีการหลักคิดหลักธรรมซึ่งกันและกันก็จะเป็นการเหมือนต่อยอดนะครับพระอาจารย์คือไม่ต้องเริ่มต้นใหม่คือเรียกว่านำสู่การเรียนรู้แล้วก็พัฒนาก้าวกันต่อไปเพื่องานพระพุทธศาสนานะครับพระอาจารย์ครับในส่วนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานั้นถ้าเกิดว่ามีศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่ทั่วประเทศหรือว่าเอ่อเรียกว่าทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและทั่วประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าอยากจะได้ประสานงานหรือว่าจะเริ่มต้นในการที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมตรงนี้ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
นะ ขอเจริญพร เจริญพร ก็สำหรับตรงนี้นั้น ถ้าจะว่าไปแล้วศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่ากลุ่มคณะที่จัดปฏิบัติธรรมเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลนั้นมีมาก ซึ่ง โดยส่วนของลูกพระธรรมทั่วทั้งประเทศ ทั่วทั้งโลก ทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็ทำหน้าที่กันอยู่แล้วในส่วนของศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมนั้นเราก็ สนับสนุนสำหรับทีมใหม่กลุ่มใหม่ ซึ่งเพื่อให้เกิดอะไร เกิดผู้นำบุญใหม่ๆเพื่อขยายผู้นำบุญให้มากขึ้นมากขึ้นส่วนผู้ที่ทำหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยก็ขออนุโมทนาบุญด้วยโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆผู้ประสานงานก็คือจะมีกลุ่มมีผู้นำบุญที่ดูแลอยู่แล้ว ส่วนสำหรับทีมหรือคณะที่เป็นกลุ่มปฏิบัติธรรมซึ่ง ต้องการที่จะเป็นเครือข่ายสสปศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราก็มาพูดคุยได้
ครับ
แล้วก็ให้ขออนุญาตผู้ประสานงานแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราสามารถเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันได้ไหมเหมือนที่คุณอาร์ตได้พูดไปก็คือว่าเพื่อให้ต่อยอดซึ่งกันและกันเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเรามีศูนย์ปฏิบัติธรรมมีชมรมกลุ่มสัก หนึ่งพัน ชมรม หนึ่งพัน กลุ่มในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนึ่งพัน ทีม หนึ่งพัน ชมรมออกไปชวนบวชทุกเย็นทุกวัน ถ้าเราต้องการให้ได้ หนึ่งหมื่น คนภายในวันเดียวเราทำได้ไหมอาตมาเชื่อว่าได้
ได้ครับ
เพราะว่าหนึ่งทีมชวนเด็กได้สิบคนสบายๆทุกวัน
ครับ
ฉะนั้นถ้า หนึ่งพัน ทีมก็จะได้ หนึ่งหมื่น คนภายในวันเดียว การนี้ก็เลยคิดเล่นๆว่าเออถ้าเราแพ็กทีมกัน หนึ่งพัน ชมรม หนึ่งพัน ทีมทีมเก่าทีมใหม่แล้วก็ลงพื้นที่ด้วยกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าคุณครูแม่ใหญ่เนี่ยท่านจะต้องปลื้มกับลูกศิษย์ของท่าน กับ ผู้นำบุญของท่านที่ท่านได้หล่อหลอมมาจนสว่างไสวในวันนี้
ครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับ พระอาจารย์ครับได้มีโอกาสไปติดตามภารกิจการชวนบวชก็จะมีหลักวิชาหนึ่งที่หลายๆทีมหรือว่าแม้กระทั่ง บางท่านออกทำหน้าที่ด้วยตัวของท่านเองเนี่ยนะครับก็จะใช้ก็คือต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม แล้วก็เรียกว่ากลั่นใจให้ใสก่อนเพื่อที่จะได้ไปทำหน้าที่แล้วเขาบอกว่าจะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆดังนั้นการที่เราได้มารวมทีมกันปฏิบัติธรรมออกทำหน้าที่กันเป็นทีมตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าทำให้เรานั้นมีพลังด้วยแล้วก็จะสื่อพลังนี้ไปถึงกับบุคคลที่เราไปทำหน้าที่ด้วยนะครับ
สำหรับประเด็นนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
เรื่องการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมคือโดย ศูนย์ส่งเสริมศูนย์ธรรมเนี่ยเมื่อมีศูนย์ธรรมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าจะลงพื้นที่ชวนบวชก็คือตาม ทำตามหลักวิชานั่งสมาธิร่วมปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมใจใสแล้วเราก็มาร่วมกันคิด
ครับ
คิดก็หมายถึงว่าใครมีไอเดียดีๆเนี่ยเอามา แชร์ประสบการณ์กัน นะอย่างเช่นบอร์ดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยก็จากการนำเสนอของทีมที่ปฏิบัติธรรมใจใสเสร็จแล้ววางแผนเราเอาพื้นที่เอาแผนที่มากางกันเลยว่าตรอกซอกซอยไหนที่เราไม่เคยไปหรือที่เราไปแล้วได้ผลแล้วเราก็รู้สึกไปที่ปีที่แล้วเนี่ยไอเนี้ยอายุยังไม่ถึงนะปีนี้อายุถึงบวชได้แน่นอนแล้วก็ร่วมกันทำร่วมร่วมกันชวน แล้วก็ร่วมกันประเมินผลคือพอลงพื้นที่แล้วเรามีรายกลุ่มเนาะเรามีการปฏิบัติธรรมในวันต่อไปเราก็เอาข้อมูลเดิมๆที่เราไปลงพื้นที่เนี่ยเอ๊ะวันนี้มีอุปสรรคอย่างนี้นะวันนี้มีคำถามอย่างนี้นะเราจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้นไปอย่างไร
ครับ
ฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีปัญญามากแล้วก็สุดท้ายนี่คือพอมีความสว่างเกิดขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นเราก็ร่วมกันอนุโมทนาชื่นชมตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจในการทำงานให้เกิดความสำเร็จถ้าจะร่วมปฏิบัติธรรมให้ประสบความสำเร็จพัฒนาศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ก็ต้องหกร่วมนี้ถ้าจะร่วมงานอื่นชวนบวชคุณก็ต้องเอาโน้ตฮาวเอาตัวนี้ ลงไปทำหน้าที่ซึ่งถามว่าคือต้องบอกว่าอันนี้เอามาจากไหนคุณยาอาจารย์
ครับ
บ้านธรรมประสิทธิ์ดังนั้นอันนี้คือวิธีการในการสู่เป้าหมายของความสำเร็จขอเจริญพร
สาธุครับ พระอาจารย์ครับที่ผ่านมาทราบว่าทางศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ได้จัดกิจกรรมมาต่อเนื่องเมื่อสักครู่พระอาจารย์ได้เกริ่นแล้วนะครับมีการตั้งแต่วันเปิดตัวศูนย์ปฏิบัติศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ล่าสุดก็คือมีการจัดสัมมนาของหมู่มวลที่เป็นผู้นำในการจัดการปฏิบัติธรรมหรือว่าจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆอยากให้พระอาจารย์ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่าบรรยากาศการสัมมนาในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็บรรยากาศสัมมนาก็เป็นการรวม ทีมปฏิบัติธรรมซึ่งจัดเป็นกลุ่มเป็นคณะที่เป็นเครือข่ายสสป ซึ่งวันนั้นก็มีประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กลุ่มคณะ
สาธุ
คือสมาชิกที่ทำงานด้วยกันชอบเหมือนกันเนี่ย พอมาพูดคุยกันเจอเจอกันเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราไม่ได้ทำแค่กลุ่มเดียวหรือว่าหมู่คณะเดียวนะยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกพระธรรมทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย มีความชอบเหมือนเราอยากจะทำหน้าที่เหมือนเหมือนเหมือนเราอะแล้วก็วันนั้นมีคุณสวัสดิ์ปรีอารมณ์ซึ่ง ได้เป็น ต้นบุญต้นแบบในการทำหน้าที่แล้วก็เอาประสบการณ์มาถ่ายทอดก็ปรากฏว่าเออเราได้เห็นนะว่าคนที่ชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาไม่ใช่เป็นปัญหาไม่ได้เป็นข้อแม้คุณสวัสดิ์ ทำงานสายบ่ายค่ำตกต้องบอกว่าตกกลางคืนเนาะสองทุ่มครึ่งคุณสวัสดิ์ก็จัดสวดมนต์นั่งสมาธิไม่มีพระอาจารย์ไปคุณสวัสดิ์ก็ทำเอง
อืม ครับ
ตรงนี้จากการจัดสัมมนาเนี่ยทำให้อาตมาซึ่งเป็นกองกลางศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ประสบการณ์ใหม่ได้ข้อมูลใหม่ว่าเออไอเนี่ย การจะสร้างบารมีเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีข้อแม้ไม่มีกรอบคุณสวัสดิ์คิดนอกกรอบ ซึ่งเราได้กรอบพิเศษเนี่ย โนว์ฮาวพิเศษของคุณสวัสดิ์จากการจัดสัมมนาจัดสัมมนาทำให้เรามีข้อมูลในการที่จะพัฒนาศูนย์ปฏิบัติธรรมให้สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ ครับ อืม
ขอเจริญพร
ก็เป็นบรรยากาศที่ได้รวมผู้ที่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันแล้วก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือการฟื้นฟูศีลธรรมและสร้างบารมีได้มีโอกาสมารวมทีมกันอย่างนี้พระอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้อยู่แวดล้อมกับหมู่คณะที่มีความคิดแล้วก็มุ่งมั่นลงมือทำกันอย่างนี้ครับพระอาจารย์ครับ
ใช่เจริญพร เอ่อมีความรู้สึกว่า พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย จะขยายไปทั่วประเทศไปทั่วโลกได้อย่างแน่นอน เพราะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นวิสัยของพระโพธิสัตว์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในหมู่คณะของเราตั้งแต่ขุดดินก้อนแรกสร้างวัดมาคุณยาอาจารย์ท่านจัดทีมจัดหมู่คณะที่บ้านธรรมประสิทธิ์ พอมาถึงยุคของพวกเราเนี่ยสี่สิบ สี่สิบห้าปีก็ต้องบอกว่าเพราะความเป็นทีมของหมู่คณะเราไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงฝ่ายผู้นำบุญผู้นำบุญอาสาทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือมีความเป็นทีมเป็นเอกภาพ พระสัมมาพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ก่อให้เกิดสุข ก่อให้เกิดความสำเร็จก่อให้เกิดความสว่างไสวได้เห็นการมารวมตัวของขุนพลศูนย์ปฏิบัติธรรมมีความปลื้มว่านี่แหละจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะไปสู่ความสว่างไสวทั้งประเทศไทยทั้งโลกซึ่งตรงนี้เนี่ยแม้เป็นจุดเล็กๆแต่ก็ถือว่าเรา เอ่อเห็นว่าสิ่งที่คุณยายอาจารย์ทำไว้เนี่ยเป็นสูตรสำเร็จที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
ครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับ พระอาจารย์ครับช่วงนี้ผู้นำบุญทำหน้าที่ชวนบวชนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย พระอาจารย์อยากจะพูดไปถึงบุคคลที่กำลังทำหน้าที่กันอย่างมุ่งมั่นในขณะนี้ นอกจากโน้ตฮาวหลักการทำงานเป็นทีม การทำใจให้ใสแล้ว พระอาจารย์อยากจะฝากเรื่องของอานิสงส์หรือว่าสิ่งที่จะเป็นบุญยิ่งใหญ่ในการทำหน้าที่นี้ของเหล่าผู้นำบุญชวนบวชอย่างไรบ้างครับ
ขอเจริญพร คุณครูไม่ใหญ่ ท่านเคยพูดถึงอานิสงส์การทำหน้าที่กัลยาณมิตรไปว่า จะทำให้เป็นผู้นำไปทุกภพทุกชาติ ตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่เชียร์ให้อยากเด่นอยากดังนะเพียงแต่ว่าการเป็นผู้นำเนี่ยเวลาเราเข้าถึงธรรมก็ก่อนเขาเวลาเราพรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติก็ก่อนเขาหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะพ้นจากความโง่ความจนความเจ็บก่อนเขาดีไม่เอ่ย
ดีสิครับ
ฉะนั้นเกิดขึ้นจากอานิสงส์การทำหน้าที่กัลยาณมิตรการทำหน้าที่ กัลยาณมิตรที่ได้บุญมากที่สุดคือชวนคนบวชเณรชวนคนบวชพระใช่ไหมเอ่ย
สาธุ
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยในมุมของพวกเรา
ครับ
ลูกพระธรรมทั่วทั้งโลก เราก็ต้องมาคิดว่าเออคุณครูไม่ใหญ่ท่านให้คติธรรมพวกเราว่า เมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย
ครับ
เราจะ เอาคติธรรมตรงนี้เนี่ยไปตีเป็นพฤติกรรมของผู้นำบุญหรือเป็นบุคลิกของเราในชีวิตประจำวันอย่างไร หรือเรานั่งสมาธิให้สว่างอธิษฐานจิตอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่อันนั้นถือว่าเป็นการทำละเอียด
ครับ ครับ
การทำหยาบหยาบกับละเอียดต้องไปด้วยกัน
ครับ
การทำหยาบก็หมายความว่าอะไรก็หมายถึงว่าเราต้องออกไปชวนบวช รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติที่เรามีอยู่เนี่ยได้มาด้วยบุญบุญเก่าในภพชาติที่ผ่านมา แล้วถามว่ารูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ อัตภาพร่างกายทรัพย์สมบัติดวงปัญญาสติปัญญาเนี่ยถามว่าเราใช้คุ้มค่าหรือยังคุ้มหรือยังในชาตินี้ ทานบารมีนะ
ครับ
ทรัพย์สมบัติหลายท่านอาจจะคุ้มแล้ว แต่ถามว่ารูปสมบัติเนี่ย เราได้เอาอัตภาพร่างกายของเราเนี่ยสองเท้าของเราเนี่ยออกไปชวนบวชหรือยัง
ครับ
ปากของเราเนี่ยเราเป็นปากสว่างชวนเข้าไปสวรรค์ไปพระนิพพานหรือยังสติปัญญาของเราเชื่อว่าพวกเราเนี่ยนั่งสมาธิมาเยอะฟังธรรมมาเยอะโนฮาววิธีในการชวนบวชมีอยู่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไม่ออกไปชวนบวชเนี่ยถามว่าจะมีคนบวชไหม
ก็คงไม่มีครับ
ไม่มีเจริญพรแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าวันนี้
ครับ
หนึ่งพัน คนออกไปชวนบวชอาตมาเชื่อว่าจะมีคนสมัครบวช หนึ่งพัน คนกว่า สองพัน คนออกไปชวนบวช ก็หมายความว่าจัดเป็นทีมเนาะก็อาจจะได้ สามถึงสี่พัน คนถ้า หนึ่งหมื่น คนออกไปชวนบวชเราจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สองหมื่น คนภายในวันเดียว เพราะบอกไปแล้วว่าเด็กป สาม ขึ้นไปเนี่ยละอ่อนใสซื่อบริสุทธิ์ต้องการแสวงหาอะไรใหม่ๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะให้ศีลธรรมพระศาสนาหล่อหลอมฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวโดยเราต้องเอารูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติของเดิมของเราเนี่ยมาต่อยอดให้เป็นรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ พวกเราอธิษฐานจิตให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ครับ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติถามว่าที่สุดเราจะได้มาอย่างไรจะได้มาเมื่อคุณเอารูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติที่เป็นสามัญธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะ ยังธรรมดาอยู่เอาไปต่อยอด ทำหน้าที่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
สาธุครับ พระอาจารย์ครับท้ายที่สุดนี้คงต้องขอช่องทางติดต่อสักนิดหนึ่งนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านหรือว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็คงอยากจะมีโอกาสได้ประสานติดต่อมาเพิ่มเติมนะครับหรือว่าบางท่านนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้แล้วอยากจะเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมเมื่อสักครู่พระอาจารย์ได้กล่าวถึงคุณสวัสดิ์ปรีอารมณ์นะครับขนาดขายข้าวแกงยุ่งมากนะครับทราบว่าตอนนี้มีสองสาขาด้วยแล้วก็เลิก ภารกิจเนี่ยประมาณสองทุ่มครึ่งก็ยังเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมได้มีผู้คนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่ได้ร่วมกับทางศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับติดต่อได้ที่
ขอ
จุดไหนอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรก็สำหรับผู้ที่สนใจเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรม คำว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยพวกเรา อย่าไปคิดว่าต้องมี อาคารที่พร้อมเป็นห้องแอร์นะ ขอให้เราใจพร้อมตรงไหนก็ได้อย่างคุณสวัสดิ์เนี่ยก็เปิดร้านขายข้าวแกงนะพอตก สองสามทุ่มก็เคลียร์เคลียร์ห้องแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิฉะนั้นขอให้มีหัวใจ ขอให้ คิดที่จะสร้างบุญใหญ่รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตรงนี้เป็นจุดสำคัญแล้วก็ถ้ามีผู้ประสานงานดูแลอยู่ก็บอกเขาว่าเออนี่นะจะจัดสวดมนต์นั่งสมาธิโดยให้กองกลางคือศูนย์ส่งเสริมศูนย์ธรรมเนี่ยนิมนต์พระอาจารย์ให้ ให้ดูแลรายละเอียดระเบียบปฏิบัติให้ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเอ่อความดีที่เกิดขึ้น ก็ผู้ประสานงานก็ดูแลต่อผู้ประสานงานก็รับประสานงานต่อเพียงแต่ว่าเราทำงานเป็นทีมเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อยอดซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความสว่างไสวโดยวันอาทิตย์ธรรมดาเนี่ยติดต่อได้ที่เสา เอ็ม ยี่สิบเก้า สภาธรรมกายสากล
เสา เอ็ม ยี่สิบเก้าสภาธรรมกายสากลนะครับ
เสา เอ็ม ยี่สิบเก้า ใช่สองเก้า
ครับผม
ส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็ติดต่อที่สำนักงานซีคอมซึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ขอเจริญพร
สำนักงานซีคอมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของมูลนิธิธรรมกาย
สำนักงานใหญ่ เจริญพร
ครับผมแถวๆธงช้างหรือเปล่าครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับผมก็สามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลหรือว่าไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการและหวังว่าคงจะได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระอาจารย์อีกนะครับกราบขอบพระคุณและการนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ขอเจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับพระอาจารย์พระมหาธีรธรรมธรรมธีโรเปรียญธรรมเก้าประโยควัดพระธรรมกายพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระอาจารย์ศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มนำร่องในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็จะขยายต่อไปเพื่อที่จะให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆนั้นเป็นศูนย์รวมใจของหมู่มวลชาวพุทธแล้วก็ผู้รักสันติภาพโลกแล้วก็มาเริ่มต้นจากสันติสุขภายในด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและที่เป็นไปเพื่อที่จะร่วมกันฟื้นฟูศีลธรรมโลกก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับที่เราจะได้ร่วมกันกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาสืบไปดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ได้ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศูนย์ปฏิบัติธรรมในโอกาสนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการสำคัญนั่นคือโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองน้องๆเยาวชนรวมถึงท่านผู้มีบุญทั้งหลายได้มีโอกาสทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะครับบอกข่าวนี้กันออกไปให้กว้างที่สุดเพื่อเป็นเวทีเป็นโอกาสและเป็นแนวทางให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมสู่การปฏิบัติเพื่อให้เป็นคนเก่งและคนดีในขณะเดียวกันก็จะนำสู่ความสุขทั้งความสุขของน้องเยาวชนที่มาบวชเป็นสามเณรความสุขของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวขยายสู่องค์กรชุมชนสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ในที่สุดนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง call center ของโครงการ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก ห้า หก สอง ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก ห้า หก สอง หนึ่ง นะครับหรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยโนวิส ดอท คอม ได้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครออนไลน์ได้ด้วยครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการพิเศษทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี วันนี้ครับกลับมาติดตามกันใหม่นะครับกับเกาะติดภารกิจสำคัญนั่นคือโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วทั่วไทยต่อไปในครั้งหน้านะครับในวันนี้ผมอาจธรรมนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ